สวัสดีครับ ผมคือเบเฟอร์ <laughs> เฮ้ย เล่นอยู่ได้เอะไรครับ ผม แบ็กซันเดย์ครับ วันนี้ เพิ่งได้ของจากพี่เบนครับ fatlipz นะ เป็นเสื้อ Assassin นะ วันนี้เรา เออคือไอ้นี่ผมแกะไปแล้ว ก็จะ แกะให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเป็นเสื้อของพี่เบนนะที่เขา วาดเอง นี่สัญลักษณ์ fatlipz นี่ของผมสั่งเบอร์ เอ็ม มานะฮะ นี่ฮะ ก็กางออกเลย นี่เสื้อ Assassin ครับ ของพี่เบน fatlipz นี่มีตา fatlipz ด้วย ฮะ เนื้อผ้านี่เป็นเนื้ออย่างดีนะฮะ ไม่ใช่เนื้อผ้ากากๆธรรมดา โอ้ย แม่งหล่อโคตร แหมถ้าใส่ให้ดูมันจะหล่อขนาดไหน <laughs> อ่า มีทั้งหน้าข้างหลังนะฮะ ข้างหน้าจะเป็นลาย Assassin แล้วก็ข้างหลังจะเป็นสัญลักษณ์ของพี่ fatlipz พี่เบน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ดีใจครับ ก็แค่อยากโปรโมทให้พี่ก็เฉยๆครับ สำหรับใครที่สนใจนะ ผมใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน อีบานแจ้ สวัสดีครับ